อันนี้มาฝากฝากลุงพลลุงพล
พูดเลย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  ฝากป้าแตนหน่อยก็ได้ดอก
อ่าอันนี้ฝากลุงพลให้ลุงพลชอบกินถั่วครับ
โอ้
ต้มมาครับด้วยถั่ว
ทั่วดิน เอาพูดแบบป้าแตนหมด
มากๆนะครับ ถั่วอบนะครับไม่ใช่ถั่วคั่วนะครับ
เอาน้ำน้ำไม่ลงน้
น้ำกับสปอนเซอร์ครับ
ำโน่นโน่
น้ำอีก
ลงน้ำสปอนเซอร์ลงน้ำ โอ้ยจะเป็นหลุดสูงแล้วขอยเตี้ย ขอยเตี้ย น้ำก็สปอนเซอร์นะ ครับผม อันนี้ที่ทันจังนโมปักแป
จังนโมปากแปรนะ
อันนี้น้ำบอก ก็คือออกมาบ่คือกันเอานี่ยกไป ยกไปเอาไปให้มันแล้ว เอามาแล้วก็ยกไปให้มันฮอดมองฮอดบอล
ของใส่ของ
ครับ
นี่ไม่ต้องขึ้นขึ้นรถขึ้นรถขึ้นรถโอ้
ดูครับ YouTube
เอาละเอาน้องกี้ขึ้นรถด้วย โอ้โอ้โอ้นิกกี้ขึ้นรถด้วยโอ้
ครับ
เป็นไงเป็นไง มาอย่างอีกงวดนี่ มาทำธุระอะไรครับวันนี้
โอ้มาพาแม่เขามาไหว้ลูก
โอ้พาแม่เขามา
เอ้ยพาพาแม่มาหาให้ลูกไหว้
โอ้ พาแม่มาให้ลูกไหว้
เออพา
ไม่ใช่พาแม่มาไหว้ลูก
ใช่ใช่ใช่พูดผิด
โอเคโอเคเข้าใจเข้าใจเข้าใจ
พูดผิด
เนาะ
ก็ว่าจะกลับแล้วพรุ่งนี้ก็กลับแล้ว
อ๋อพรุ่งนี้กลับ ขยันขับรถจริง ๆ นะ แล้วทำไมมาวันพ่อแล้วเราไม่มาทีเดียว เออแล้วจะมาวันแม่อีก ฮะ
เป็น
ขอสอบถามหน่อยสิ มาวันพ่อแล้วก็ทำไมต้องมา
วันพ่อยังไม่ถึง
แล้วแล้วทำไมไม่หยุดวันเดียว
วันพ่อยังไม่ถึง
วันพ่อรอสิบไง
อ๋ออ๋อ
เออ
เอาวันนั้นวันพ่อนี่วันแม่ไง
เออ ก็ทำไมต้องมาทำไมไม่มาทีเดียวแล้วก็ยาวเลย เออ จะไปไปมามาทำไม
ก็ผมผิดใช่ไหมครับ
ครับ
อ๋อ ก็มาพอดีมามายามลูกด้วย ก็เลยคิดถึงแอดชิดไง
โอ้สุดยอดครับ ขอบคุณมากครับผม
เพราะช่วงนี้เห็น
นะครับแต่คิดถึงแบบเมื่อคืนก็ไม่เข้ามา
โอ้เมื่อคืนเมื่อคืนเมื่อย ได้ข่าว
เขาดูพระจันทร์เขาพากันแปลงร่างกัน
โอ้เมื่อคืนนี้เมื่อคืนนี้ขาดีใจ
อะ
ขาดีใจ
ค่ะดีใจ
แมนยูแพ้
โอ้สี่ศูนย์นะ สี่ศูนย์นะ โอเค
ทำใจเออสบายใจยิ้มเลย
แล้วลิเวอร์พูลล่ะ
คืนนี้เอ้ยพรุ่งนี้พรุ่งนี้
อ๋อพรุ่งนี้เหรอ
พรุ่งนี้ Monday Night วันจันทร์วันจันทร์
คืนนี้ยังไม่เตะใช่ไหม
ยังยังวันอาทิตย์วันจันทร์
ไปเบิ้งซาร่าไปพุ่นนะ
ยังเลย
ไปท้ายเบิ้งก็ได้ครับผมไปท้ายได้ครับ
เหรอเออเดี๋ยวพาไปถ่าย
มันยกแล้ว
มาเยี่ยมไงได้ข่าวเห็นพายุมันเข้าไงช่วงเนี้ย
โอ้พายุทำอะไรผมไม่ได้ครับไม่สามารถหอบผมขึ้นได้ครับผม
เหรอ เหรอ
<laughs> จะแปดสิบโลแล้วครับ <laughs>
เห็นมรสุมเข้าจัง
มาอยู่ที่นี่ไม่มีใครบอกสักคน
อ๋อผมผมเหรอ อ๋อช่วงนี้พายุเข้านะครับผมน่าจะเป็นแถวแถวมู่หลานต่างประเทศครับมันน่าจะมาจากจีนหรืออะไรนี่แหละมู่หลาน
เออ
<laughs> แต่แต่มรสุมนั่นแหละ โดนบ่อยโดนบ่อย
ไงเห็นโดนโดนกำลังขึ้นพีคเลยช่วงเนี้ยแอดชิดเนี่ย
โอ้ยธรรมดาครับผมคนดัง
จนดังแล้วดังเลยเนี่ย
เออเราอย่าไปคิดอะไรมากเขาโปรโมทช่องให้เรา
เออ ใช่ใช่เออแล้วเสื้อตัวเท่าไหร่เนี่ยเสื้อ
ตัวเท่านี้แหละครับผม
ราคาครับ
เออก็ถามสิโน่นนะถามป้าโน่น
เออไปซื้อเสื้อเนี่ย
ถามลุงถามป้า
ช่วย
เสื้อนี่ครับ
เขาซื้อเสื้อ เขาช่วยสร้างองค์ปู่ไง
ถ้าเราเออมันช่วยแบบว่าอันนี้ก็คือส่วนหนึ่ง
เขาไม่รับเงินไม่รับเงินสุด
รายได้ส่วนหนึ่งก็เอาไปช่วยสร้างองค์ปู่ นะ
อืม
ก็เราก็ได้เสื้อไปใส่ด้วย
อืมซื้อสดเลยตรงนี้มีไหม
ถ้าซื้อเองถ้าซื้อเองรับเองไม่มีค่าส่ง
ตอนนี้ ก็ซื้อตรงนี้จะเอาตรงนี้เลยอ่ะ
ก็อยู่ที่สามร้อยแต่ถ้าว่าถ้าแบบว่าให้ส่งก็สามร้อยห้าสิบค่าส่ง
อืม
ครับ เข้าใจบอ
เข้าใจอยู่เข้าใจอยู่ เอาไปละเอาสักตัวง อืมมันจะมีไซส์ผมไหมล่ะเนี่ย
เอ็กซ์ แอล ไซส์เดียวกันนี่ แต่ตอนนี้นนไปซื้อที่กกอก
อ๋อต้องไปซื้อกกอก
<laughs> อยู่ที่นี่ไม่มี
เหรอ
อยู่ที่นี่ไม่มี
อ๋อนึกว่าอยู่ที่นี่ อืมเออแล้วก็สั่งดีกว่า
อ๋อเดี๋ยวก็สั่งได้ไหม
อืม นึกว่าอยู่นี่ เดี๋ยวอาทิตย์หน้าก็มาอีกมั้ง
อันนี้หน้ามาอีก โอ้
อืม
ขยันทำไมผมถามขยันขยันขับรถจริงๆโอ้นอนอย่างเดียวโอ้
วันที่ที่สิบหก ป้าแตนกินข้าวครับ
เอออ๋อใช่ <laughs> โอ้มา
เออกินข้าวข้าวกับลุงชาญ
จะจะมามาจะมาฟังปันผลใช่ไหม
ใช่ ผมจะมาลาออกด้วยไม่ไหวแล้วเนี่ย
เดี๋ยวเดี๋ยวหลายงวดหลายงวดแล้วเราแบบแบบทำงานไม่มีประสิทธิภาพอะไรเลยถามหน่อยสิ
หมดหมดคาสิวะ
บอกว่าให้นอนให้นอนเป็นรปภอะไรไม่นอน เออ
โอ้ป้าตาตาฝากเลยครับช่องทันจังนาโมปากแปร
อะไรนะอะไรนะ
ทันจังนาโมปากแปรครับ
ใช่ไหม
ครับผม
เออ เคยมาเข้าในช่องพี่สาวไหมทำไมต้องเป็นปากแปร
ก็แกไปแกอ๋ออันนี้เป็นรปภที่บริษัทผมครับ
ตั้งวังเก้งครับนี่ประธานผมครับ
อันนี้ประธานบริษัทตั้งหวังเจ๊ง
ตั้งวังเจ๋ง
ฟังชื่อบริษัทก่อนนะ
อ่า แล้วก็
ฟังชื่อ
เออ
นี่เป็นรปภผม
บริษัทไม่น่าจะอยู่เลยนะเนี่ย
อันนี้คือรปภผม
เรา พี่แต่ปากแปรเข้ามาช่องนะ
ก็ใช่ไงก็นี่
มันพิศวาสอะไรปากแปรนักหนานี่
รปภ โอ้ยธรรมดาครับผม
อารมณ์
เขาเครือข่ายใหญ่ เขาเครือข่ายใหญ่เนาะ
อารมณ์ดี
อารมณ์ดี มาทุกคนมาจะมีอุ๊ดปากแปรเออเออชื่ออะไรอีกนะ
เออ
ชื่ออะไรอีกนะ
โอ้ยเยอะครับเยอะเยอะ
ชื่ออะไรอีกปากแปร มีแปรปากแปรเยอะนะอีกคนหนึ่งอ่ะ
กำลังสร้างเครือข่ายอยู่ครับ
กำลังสร้างเครือข่าย
เครือข่ายเครือข่ายเขาใหญ่เครือข่ายเขาใหญ่
จะสร้างไปขนาดไหน
อืม
โอ้ยเอาแบบทั่วโลกเลยครับ
ดูตัวก็ใหญ่แล้วตอนนี้อ่ะ
โอ้ยขนาด
จ๋า
ขนาดพายุมรสุมเข้าช่วงนี้ก็ยังพัดไปไหนไม่ได้เลย
รางวัลอย่าง
ประธาน
รางวัล
แปด
บริษัท
อย่างเดี๋ยวไปดูก่อน
สิบโล ประธานบริษัทตั้งหวังเจ๊งครับผม
เออ
ครับเปิดมานี่แบบว่าแบบหลายงวดแล้วครับผมเจ๊งหลายงวดแล้ว
หลายงวดแล้ว นี่ก็ใกล้แล้วได้ดี
เจ๊ง เจ๊งกันหลายงวดแล้ว
อีกสองวันนะจ๊ะ
ถูกนี่รปภทำงานไม่มีประสิทธิภาพ
จะโดนไล่ออก
หน้าที่ของรปภคือต้องนอนเวรฝันกลางวันเอาเลข
เหรอเพื่อที่จะเอามาให้ประธานบริษัท
มัน
ใช่แล้วก็เราก็มาปันผลกัน
เหรอ
เออ
อีกสองวันนะ
คือแต่แบบงวดวันที่หนึ่งเมื่อกี้นี่คือเจ๊งกันเป็นแถบ
เจ๊งแล้วใช่ไหมนี่วันที่สิบหกนี่อีกสองวันนี่
ๆน่าใช่อีกสองวันนี่มาอีกแล้วสองวันไง
ครั้งแรกก็มาครั้งแรกก็มาก่อนหวยออกก่อนมา
เหรอ
ครับ ก่อนหวยออกก็มาอยู่
อย่ามาอีกเลย เดี๋ยวงวดที่แล้วงวดที่แล้วพี่ก็พาผมเจ๊งไปหนึ่งใบ
เออเนาะ
เจ๊งสองใบ
เออแล้วมาซื้อเดี๋ยวก่อนนั้นมาซื้อเนาะ
อ่ะครับผมโอเคครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ ยอกๆกันไปนะครับผมฝากช่องทันจังนโมปากแปรด้วยเด้อครับรปภนะครับผมสวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับ อ่า
อ๋อรปภบริษัท
โอ้กัปตันสวัสดีครับ
ฟังชื่อบริษัทก่อนกัปตัน
ผมมาหาประธานผมครับจะตั้งวังเก้ง
บริษัทตั้งหวังเจ๊งอันนี้รปภ บริษัทหัวหน้ารปภใหญ่
ตอนนี้หาผู้ช่วยอยู่นะครับ
<laughs> เป็นผู้ช่วยไหมแบบคือไม่มีไม่หน้าที่ไม่มีทำอะไรคือนอนกลางวันเอาเลข
ผมเจ้าของบริษัท
อ๋อเจ้าของบริษัทอะไร ตั้งบริษัทอะไร
กัปตันเขางงป่ะครับ
ไม่งงไม่งงมันไม่ค่อยงงเท่าไหร่
เหมือนแกแกไม่รู้อะไรเราคุยอะไรกัน เออคลิปนี้ไว้เพียงนี้ครับสวัสดีครับ